คืนนี้จะเป็นคืนอะไรเอ่ย วันเกิดของตาตั้มนะคะ ก็อยากจะมาร้อง Happy Birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขอให้ตาตั้มมีความสุขมากๆ
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
รักตาตั้มที่สุด ขอให้ตาตั้มโตเป็นผู้ใหญ่เร็วๆ ขอให้ตาตั้มประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดจะติน birthday สิ
ขอให้ตาตั้ม ขอให้ตาตั้มรวยๆ
ขอให้ตาตั้มรวยๆ มีแต่ความสุขนะจ๊ะ Happy birthday to you ตึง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 27 ปีแล้วนะจ๊ะ เป็นผู้ใหญ่เร็วๆ เอ้ย เป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว ขอให้เราหล่อรวยๆ รักนะ บ๊ายบายครับ